สบายดี สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพบกับสองสมบัติ Channel อีกคือเก่าจ้า เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็อยู่สวนนะทุกคน <laughs> มาลกหญ้าอยู่สวน บ่ได้มาสวนประมาณ2 อาทิตย์หญ้าขึ้นได้หลายทุกคนหญ้าหลายแถหลายว่า <laughs> คุณจ้ามากับน้องสาวสองคนเนาะตอนนี้เฮาก็ อยากสิไปดกนาหญ้าแบกจก <laughs> บ่ได้มา2 อาทิตย์ หญ้าเกิดหลายแถหลายว่าจนสิท่วมกกมัน <laughs> เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเนาะว่ามันสูงส่ำใดกกหญ้ากับกกมันจะสิซ้ำกัน ดีบ่ดีสูงกว่ากกมันอีกนี่จ้าทุกคน อันนี้เป็นใบมันกองๆลงไป <laughs> เป็นกองหญ้า ดี หญ้าทุกคนเอ้ยมีแต่หญ้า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 ไร่แท้ไร่ว่าพุ่น จ้ามันเฮาก็เริ่มงามต้นอวบอวบทุกคน บางต้นก็อวบอวบนี่ น้ำดองจังซี่ทุกคนมีแต่หญ้า หญ้าไร่แท้ไร่ว่า ซ้ำสิรกบ่ได้มา ประมาณ2 อาทิตย์นี่แหละเนาะทุกคน อันเด้สลามเครืออีโกยอยู่นี่สองยอด เครืออีโกยน้องยา พี่มีแต่กกหญ้าทุกคน มันก็งาม
กินแน่
มันก็งามเป็นบอนเนาะ นี่จุ่มนี่นี่ก็งาม <laughs> แต่ว่าหญ้าหลายๆพุ่น พี่มีแต่หญ้าทุกคนเอ้ย พูนจำสีดกบัดนี้ จำสีดกบนท้องสาวลกอยู่พุ่นสองคน ไปเด็ดเอาเองโดนเขาถือเสียมอยู่ นี่จ้า ลกบอลโฮมก่อนเพราะว่าตัวนี้แดดแท้แดดว่าทุกคนเอ้ย
เสียมจุกเอามา
นี่ นี่
หัวติดแขนเดี๋ยวมือหัวเอามาเสียม
<laughs> แดดฮ้อนฮ้อนทุกคนผลเบิ่งแดด แดดประเทศลาว <laughs> แดดประเทศลาวเลยทุกคนนี่ แถวนี้บ่อยากงามเนาะนี่ ต้นน้อยๆเดืองๆเขาเด้อต้นบ่อยากงามปานใด แต่ที่ว่าแถวนั้นเนาะงาม พี่มีแต่หญ้าทุกคน หญ้าโคตรหญ้าเลย <laughs> ซ้ำสิดก นี่จ้า
ตามมาไหนหรอบ่น่ะ
แดดฮ้อนตายใช่ปะ แดดฮ้อนฮ้อน หญ้าก็เป็นได้หลายคน
มีที่กระเดือนนี่จะมีอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะเนาะ มันซึมเขาโตเฮาหนักจ้ะ ถ้าปล่อยไปน้ำลมที่แน่ เฮาก็จะสิซอกได้บ่น่ะ น้ำข้าวกระดิ่งนี่ค่ะสีแน่เนาะ ที่ตัดขีดบ่ขาด
ตัดให้กูหน่อยติ
ที่ก็ตัดตัดตัดเบิ่งเท่าละตอนติ โอ้ว้าวอีเบิ่งสาวนี่หัวอายนั่นอีดีเว้ย มาสิแม่มัน กูว่ากูเขาพิษซอยบ่กูก็ว่าอยู่ กูขี่เขาหน้าเอง
เดี๋ยวตอนนี้นั่งพักก็เนาะทุกคน หอนแห้งสิตายกินเด้อ <laughs> สิตายสิแบบหอน
หอนอีสัง นมหมาอยู่นี่
พักกินน้ำก่อน
นี่นะมีมันนำกูเด้ออยู่กูรำคาญ
กินน้ำก่อนทุกคน
เดี๋ยวก่อน
โอ้
หามันหนาจะใส่
โอ้ย แดด แดดแดดแดด มืดมืด ลับลับอยู่เนาะทุกคน หันเคยกลัวอยู่บ่นะสะดามยางไปซื้อบ่นี่ มีสองหยอดหยอดอ่อนดีละ บ่ได้เอาตัวพริกมาตำเจียวมา <laughs> โอ้ยแม่งอันนี้โรคจอก
ปาดมังนัดกันที่วะ
ไม่ ตอนนี้เป็นสวงแดงเนาะทุกคน <laughs> สาวลูกเลยน้อยหนึ่งหอนได้ มาสวงแดงวันนี้ ปูนเห็นเนาะทุกคน <laughs> หมุนคู่ไปคู่มัน บ่เห็นตัวละ มันสูงได้ นี่จ้ะ ดกออกก็สิประมาณนี้แหละทุกคนมื้อเช้าหญ้าหลายหลายนี่ นี่จ้า นี่มื้อเช้าดกมาแต่รุมพุ่นเนาะทุกคนเนาะ มื้อเช้าดกมาแต่รุม ตอนแดงก็มานี่
เสือออกเลย
ตอนแดงก็อยากโฮมแหน่มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะแต่ละมื้อฝนตกได้ซ้ำนี่ ไงจ้ะ
เออแปลกเนาะฝนบ่ตกเนาะ
<laughs> เออมื้อนี้มันคือสีเศร้าเลยเด้
มันมาตกอีแท้
นี่จ้า หญ้ากับมันก็ผู้ที่ซ้ำกันเลยทุกคน หอนก็พอหอน นี่จ้าทุกคนบรรยากาศตอนแรก เหือเหืออยู่นะ <laughs> มือก็จุดอะไรน้ำนะทุกคนนี่จ้ะ
เอ้ยจะบ่แม่นข่อยบ่แม่นจ้ะ
งาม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 ทุกคนมันนี่งามแต่ว่าหญ้าหลายโพด <laughs> วุ่นน้องนกน้องนกอยู่ทางดังก่อนเนาะ ฮ้อนหอนทุกคนเลย มื้อเช้าบ่ฮ้อนเนี่ยก็ฮ้อนแดดตอนแรกมาฮ้อนเอา ฮ้อนอบเอา
จ้า
เบิ่งหญ้า อันนี้ต้นมันที่เหลือต้นหญ้าเบิดทุกคนอันนี้นะ นี่
แซ่บ
บ่
บ่นวลนู่นเทียมคือผูหมึกแตงอีสางหัน
<laughs> เออ
ถ้าเอาอันนั้นซะรอด
หญ้าโคตรหลายเลยทุกคน กกหญ้ากกหญ้ากับกกมัน <laughs> ซ้ำกัน <laughs> บางต้นใหญ่กว่าต้นมัน
ใช่แน่
ไม่ยัง
ใช่แน่บน
ไข่ตีคงดกออก
คือเทนบ่นั่นนะไง บ่ตายไปบ่หัน
บ่
ยาน่ะนะมัน
หญ้าควายกินค่ะ
เออ
แหงดกแหงนี่ยาก
บ่ตายก็ตาย หาแซ่ถ้าว่ามีให้
สิได้ปะ ฮ่าย ตอนแรกนี่บ่แดดเนาะทุกคน แต่ว่าอากาศร้อนร้อน <laughs> เฮาเอาผ้ามาสิไปใส่ปะ ผ้าเฮาอยู่ใส่ปะ
ตัวนี้มันขาดหนัก
ถือผ้ามาจะไปใส่
มันขาดหนักเป็น
มันสิขาดน้ำจักเทื่อหน่อยมันบวมน้ำสิค่ะ
เพราะว่ามัน นักเปียมันก็
ข้าวดำ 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 ดูของลูกกับปู่หันผู้หญิงหรือผู้ชายหันเกิดใหม่หัน นี่ มีตั้งแต่หญ้า ต้นใหญ่ๆใหญ่ๆเลย โอ้ นี่หญ้าอันนี้นี่ได้ทุกคนนี่ เป็นได้เป็นได้ ฝนตกมันก็ ลกง่ายอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า ขี้ดินมันขึ้นมานำได้โพด <laughs> ขี้คร้านจันขี้ เออ
เนี่ยนะ
นั่นไผ
อันนั้นแหละ7 8 8 9 10ละหะ
เพื่อนไม่คำแพงบ่
เออ
เออ ให้กินแหน่ขนม
เพื่อนะ8 9 10
พากินขนมกันทุกคน
อมกับพ่อเอาหั่นแหละ
แดดบดแต่นอนทุกคนแต่บ้านยังหอนอยู่
มันรหัสแบบทางหลัง
เขาก็ว่าเขาอัน
กินขนมอีกแล้วยาวเหลือเกิน
มาขาย เขาขายเด็กไทยเขาขายเป็นลอตเตอรี่อยู่ค่ะว่า
นั่ง
ไงสิบอก
นั่งพักกินขนมกัน อยู่แล้วเอาเดี๋ยวเขาก็เอามาคือกัน
เห็นบ่เป็นลอตเตอรี่ไง
ใบหนึ่ง35 40ค่ะ
ปะ
ว่า
เพียงแค่อะ
45
ถ้าบ่ถือคนเดียวขอเสียเงินไปกันเนาะ
ลอตเตอรี่ให้คนดาวมาขายไปหนึ่ง40หับมาขาย
คือเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าบ่ถือยังบ่ได้เสียเงินหลาย
40
ผู้ละพันสองพัน
มันเป็น เขาเห็นเขาเอามาขายอยู่วันให้แบบ
โอ้ยเกี่ยวนี้
จ้า
บ่ซื้อเขาซื้อเด็กลาวแบบว่าอันนี้
นั่งพัก
ซื้อของอะไรของหลังด้วย
เหือ แล้วพวกผม
แม่
จ้า
เพราะว่าสิยืมเงินอีแดงบ่
กินนะ
เลือกมันหลาย
บ่ได้ยังสองอัน
เอาเบิดฮะ โอ้ย
โอ้ยอ่ะ อ่ะ นี่ลกมาคุณ หญ้า ນີ້ຈ້າ.
ນີ້ເນາະ ເປັນລູກກະຕັນຍູ ມັກເຊື່ອແມ່ເນາະ.
<laughs> ພຸ້ນ ຕົ້ນມັນມີແຕ່ງາມໆເລີຍບ່ອນນີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຟາກນັ້ນບໍ່ງາມເລີຍ ຕົ້ນນ້ອຍໆ ເຫຼືອງໆ ຈັກຈັ່ງໃດ ແຖວນີ້ງາມພໍເບິ່ງຢູ່. ນີ້ຈ້າ ຕົ້ນບັກໃຫຍ່ໆ ລຳບັກໃຫຍ່ໆເລີຍ. <laughs> ຕອນນີ້ເຮົາກໍຫຼົກຫຼາຍໆເຕີບແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ພຸ້ນຢູ່ໃນພຸ້ນ ແຕ່ກະທຳທ່າວ່າຝົນມັນຄືຊິຕົກ <laughs> ເບື້ອງນີ້ຄຶ້ມ
ອີແອດ
ເຮີ ຄຶ້ມໆ ເອີ ຖຽງນາທາງຂ້າງກໍເຮັດກິນໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວ ກິ່ນຫອມມາກ. <laughs> ນີ້ຝົນຄືຊິຕົກແລ້ວທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຊິໄດ້ອອກເມືອແລ້ວຈັກໜ່ອຍ ດຽວຝົນມາ ດຽວຊິເມືອບໍ່ລະ ຕາກຝົນ ທຸກມື້ ພວກນ້ອງໆທັງຫຼາຍ.
ຟັງດີກວ່າສຽງຝົນ
ສຽງຝົນຫັ້ນເລີຍວ່າ ຝົນກໍຊິມາແລ້ວທຸກຄົນ. ພຸ້ນທ້ອງຟ້າເບື້ອງນັ້ນ ໃຊ່ລະ ຢູ່ເທິງ
ຟ້າຕະປູອະ
ຄຶ້ມ ຄຶ້ມເດ້ ແຕ່ວ່າຟາກນີ້ຍັງແຈ້ງ ຍັງສະຫວ່າງຢູ່ ແຈ້ງສະຫວ່າງແບບນີ້ກໍຝົນຕົກແລ້ວທຸກຄົນ. ໄປໃສ? ເຢ ຂອງເຮົາໄປສີເຂົ້າ ຜູ້ໃດບອກໃຫ້ເຈົ້າມາກ່ອນ ບໍ່ຖາມໝູ່ ມາສວນບໍ່ຖາມໝູ່ ມານັ່ງຖ້າໝູ່ <laughs> ຄ່າສີເຂົ້ານະ. ນີ້ຈ້າ ແຖວນັ້ນແຮງ ນີ້ <laughs> ນາງດາ ໂອ້ ແຖວນັ້ນກະບໍ່ງາມ ບ່ອນຫັ້ນບໍ່ງາມທຸກຄົນ
ເອົາໄອ້ສຽງນັ້ນໄປຕົກກະ
ມັນເຫຼືອງ ລາວຕົກສອງບ່ອນ
ລາວເອົາຢູ່ນີ້ແຫຼະ ໄປນີ້ ມັນດຳບໍ່ເບິດດອກ.
ນີ້ມັນເຫຼືອຢູ່ນີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາເຫັນລາວຂົນໄປຫັ້ນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໄປຕົກກະຢູ່ພຸ້ນອີກ.
ຕະກີ້ໄດ້ເຮັດນາອີກຊິໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ເຮັດບ່ອນເຮົາແຖວເຮົາໄປໄຕ່ຫອຍພຸ້ນ ປີນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປໄຕ່ຫອຍນາແລ້ວນະ.
ຄືວ່າເຮົາອັນນີ້ເຮົາກໍຍັງເຫັນແຖວ
ເອີ
ເຮົານອນຢູ່ຖຽງ
ເອີເນາະ ມາດີໃຈ
ຝົນຊິມາແລ້ວທຸກຄົນ ພຸ້ນ ຄຶ້ມມາແລ້ວ ນູ
ດີໃຈ
ກ່ອນຝົນມາແລ້ວ <laughs> ຈ້າ ມັນກໍ ໂອ້ຍ
ເຮັດມັນອອກມັນ
ຕອນນີ້ຝົນກໍກຳລັງຊິຕົກແລ້ວ ເຮົາຊິຕຽມໂຕເມືອແລ້ວເນາະທຸກຄົນນີ້ ຊິຕຽມໂຕເມືອແລ້ວ ໄປໃສສະດຳ? ເຮົາຊິຕຽມຕົວເມືອແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ພຸ້ນ ໝູນໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ພຸ້ນ
ເອີ
ນີ້ຈ້າ ຫາເອົາອຸປະກອນ ຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງເມືອຈ້າ <laughs> ດຽວເຮົາຫາເກັບເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງເມືອ ຕຽມເມືອກ່ອນທຸກຄົນ
ເກັບມາ ເກັບມາ ເຮົາຊິຂາຍ
ນີ້ <laughs> ຝົນກຳລັງຊິມາ ດຽວຊິເມືອກ່ອນ ຝົນມັນຊິມາແລ້ວ.
ເອົາໝາກເຄາະກັບໝາກແກ່ນ.
ສາວດຳ ເອົາກະຈົກກັບສຽມໃສ່ທາງໜ້າລົດຈະ ໂອ້ ເຮົາວ່າຈະເອົາລົດຟີໂນ່ມາ.
ຊິເອົານີ້ມາເດີ.
ເອີ ໄປ.
ຊິຖືນີ້ມາ.
ຖືເມືອກໍຂີ່ລົດໃນອີດຳຫັ້ນແຕ່ວ່າ.
ເອີ ໄປຍ່າງ.
ທ້ອງຟ້າກໍຄືສົດໃສຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເປັນບາງບ່ອນ ສ່ວນຫຼາຍຝົນມັນຊິມາ. <laughs> ເຮົາຕຽມອອກເມືອກັນ. ຟາກເບື້ອງນັ້ນນາ ທາງຂ້າງຊ້າຍເບື້ອງນັ້ນລາວດຳນາເນາະທຸກຄົນ ລາວດຳນາ ລາວດົກກ້າຈ້າ. ດົກຫຼາຍໆເຕີບເນາະມື້ນີ້. ດຽວມື້ອື່ນມາໃໝ່. ໄປສັກຄຳ. ໂອ້ ຍັງມ່ວນຢູ່.
ສຽມຈັກອັນ?
ນີ້ເດ້ ສຽມເດັກນີ້ເດ້ອັນໜຶ່ງ.
ສອງອັນ.
ສຽມສອງອັນ. ສອງຫຼືສາມ?
ສາມ ໄມ້ໄຜ່ອີຫອຍຊາຍຍີ່ປຸ່ນ.
ໄມ້ໄຜ່ຢູ່ໃສ? ດ້າມໄມ້ໄຜ່. ຍັງໄປເອົາສຽມກັນທຸກຄົນ.
ພ້າຈັກອັນ?
ພ້າສອງດ້າມ ສອງດວງ. ພ້າສອງດວງເດີ. ນີ້ຈ້າທຸກຄົນເອີຍ ຍາມແລງຈັ່ງຊີ້ດົກມ່ວນຢູ່ຫັ້ນ ແຕ່ວ່າຄັນຝົນບໍ່ມາກໍດົກຈົນຮອດອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ 5-6 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າມັນຍັງແຈ້ງເນາະ.
ໂອ້ ຫຼົກງ່າຍບໍ່ຢູ່ນີ້?
ມັນຕົ້ນໃຫຍ່ ມັນກໍຫຼົກງ່າຍ. <laughs> ຖືນີ້ຄືກຸບໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີນີ້ເດີ. ໂທລະສັບຫັ້ນເອົາແດ່ ໄປ.
ອໍ ຜ້າໃສ່ຄໍພໍດີ
ເກີບເກີເດ້ ໃສ່ຢູ່ບໍ່?
<laughs> ເກີບປົດ ເກີບກະຕີນໃຜຕີນມັນໄປຊຸບເອົາ. ໄປ. ໂອ້ຍ ຍຸງ ໂອ້ ຍຸງບໍ່ນີ້? ຍຸງກິນ ຍຸງກິນ. ກັບບ້ານກັບເມືອງກັນທຸກຄົນ ກັບບ້ານ. <laughs> ໄປ ໄປ. ໂອ້ ຄັນຝົນບໍ່ຕົກນີ້ດົກແລ້ວແຫຼະແຖວຫະ ແຖວຈຸ່ມໆຫະ.
ໂອ້ຍ ມັນຊິຕົກຢູ່ບໍ່ຫວານ?
ເຮົາຢ້ານຝົນຕົກ.
ມັນມາ ມັນບໍ່ໄດ້ບອກແຄ່ດອກ ມັນບໍ່ໄດ້ເກງໃຈ.
ຝົນມາບໍ່ໄດ້ບອກ. ອີພໍ່ໄດ້ມາຟັນແຖວນີ້ ໄດ້ເອົາໝາກມ່ວງມາປູກ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກະຊິຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີທຸກຄົນ ຊິເມືອແລ້ວ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມ ແລະກໍເຂົ້າມາຕິດຕາມຈ້າ. ໄປກັນເດີທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.